เปรี้ยวปากมัดรวม 5 สุดยอดร้านข้าวต้มปลาที่ต้องมาลองให้ได้ ร้านแรกเล็กหงข้าวต้มปลาพิกัดใต้สะพานตลาดพลู signature เนี่ยข้าวต้มปลาดิบ วัตถุดิบสดๆจากทะเล เปิดทุกวันบ่าย2ถึงตี2เลยจ้า ร้านที่ 2 เฮียหวานข้าวต้มปลาคนแน่นทั้งวัน พิกัดถนนจันทน์วัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดี ทั้งใหญ่ทั้งสด เมนูเด็ดเนี่ยก็คือข้าวต้มปลาเก๋า ต้มยำกุ้งน้ำข้น กุ้งกระเทียม ปูไข่ดอง เปิด 5 โมงถึงเที่ยงคืน ร้านที่ 3ข้าวต้มปลาซังฮีพิกัดเชิงสะพานซังฮี เมนูเด็ดนอกจากข้าวต้มปลาที่อร่อยมากๆ แล้วก็เป็นตำนานแล้วเนี่ย ก็ยังมีต้มยำหัวปลาใส่พุง เนี่ยแหละต้องสั่งเลย เปิด 5 โมงถึง 3 ทุ่ม ร้านที่ 4 บุญยงข้าวต้มปลา ร้านดังย่านเจริญกรุง กระเพาะปลาผัดแห้ง แมงกะพรุนน้ำมันงา เปิดทุกวัน 4 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่ม และร้านสุดท้ายข้าวต้มปลากิมโป้ เป็นอีกหนึ่งร้านย่านเจริญกรุงที่ห้ามพลาด วัตถุดิบดี สด เครื่องแน่นข้าวต้มปลาเก๋าข้าวต้มปลาเต่าเต้ย อร่อยระดับมิชลิน 5 ปีซ้อน เปิดทุกวัน 4 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่ม อร่อยทุกร้านไปลองกันได้เลยจ้า